ให้เสียงพากย์โดย คิเนกิ
ชิโนบุจัง หืม สวัสดีจ้า วันนี้อากาศดีมากเลยนะ
ค่ะ
ดูแลสวนอยู่เหรอ
<laughs> เอ๊ะ คุณต้องการอะไรจริงๆเหรอคะ คุณมิซึริ
ฉันทำขนมไปกินกับทุกคนในบ้านผีเสื้อกันเถอะ
อะ เอ๊ะ
เป็นเค้กที่มีน้ำผึ้งมากมาย
<laughs> ขอบคุณมากๆนะคะ อบอุ่นจังเลย เอามาทำสดใหม่ให้ฉันสินะคะ คุณมิซึริดีใจเพราะใครๆก็ชอบขนมของคุณเลยนะคะเนี่ย
มีความสุขจริงๆ ดอกไม้ ดอกไม้ในสวนบานสะพรั่งเยอะจังเลยนะ
เป็นเพราะช่วงเวลาที่บานเต็มที่นะคะ
เร็วๆนี้การต่อสู้ครั้งสุดท้ายจะเริ่มขึ้น แล้วไม่คิดว่าจะมีเวลาทำแบบนี้
อ๋อ เอ๊ะ
สิ่งที่เธอทำได้ตอนนี้ ฉันคิดจะเก็บมันไว้เพื่อที่ฉันจะได้ไม่เสียใจ เธอจะรู้สึกดีขึ้นเมื่อได้ทานอาหารอร่อยๆร่าเริงเข้าไว้
อื ม
แล้วฉันจะกลับมานะ ขอโทษด้วยนะ
อะ เดี๋ยวก่อน คุณมิซึริ นั่นสินะคะ จริงอย่างที่คุณบอก ขอบคุณสำหรับขนมนะคะ ถ้าคุณไม่รังเกียจ
ย่ามันวิเศษมาก ว้าว ขอบคุณนะชิโนบุจัง บ๊ายบาย แล้วเจอกันนะ
<laughs>
ท่านชิโนบุ
ท่านชิโนบุ
คุณกลับมาแล้วเหรอคะ
คุณกลับมาแล้วเหรอคะ
เกียว นาโฮ ซุมิ ใช่แล้วจ้ะ คุณมิซึริให้ขนมหวานกับพวกเราด้วยแล้วนะ
ท่านคาโรจิเหรอคะ
กลิ่นหอมหวาน
หอมหวาน ท่านชิโนบุ
วันนี้คุณสามารถทานอาหารเย็นกับพวกเราได้ไหมคะ
อืม วันนี้อยู่ระหว่างการวิจัยนะจ๊ะ
สิ่งที่เธอทำได้ตอนนี้ อย่าเสียใจนะ
อ่ะ ไม่สิ เข้าใจแล้ว กับทุกคนไปกินข้าวด้วยกันเถอะนะ <laughs> เพราะกินคนเดียวมันจืดชืดเลยแล้วนะ ไปกันเถอะ <laughs>
คุณคาราโอะช่วยพวกเราทำอาหารของวันนี้ด้วยเหรอคะ
เรายังทำซุปดานิน้ำฉี่ที่ท่านชิโนบุชอบอีกด้วยนะคะ
แม้แม้ฟังดูน่าตื่นเต้นจังเลยนะ
ใช่ค่ะ ทำไมคุณไม่กินกับคุณคาจิโร่และคนอื่นๆในห้องโถงล่ะคะ
ก็ดีเหมือนกันนะจ๊ะ
ว้าว มันจะเป็นอาหารที่มีชีวิตชีวาเลยนะคะ
<laughs>